สวัสดีค่ะทุกคน ชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้ข้างทางค่ะ สวยงามไหมคะ <laughs> เขาจะขึ้นตามคลองนะคะ เขาจะขึ้นตามคลอง อืม นี่นะคะ เยอะแยะ <laughs> สวยงามนะคะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ผ่านมานะคะ เห็นก็เลยโอดให้แฟนจอดนะคะ เขาไปธุระค่ะ ก็เลย ไปกินอาหาร เสร็จแล้วก็แวะมานะคะ <laughs> สวยงาม ดูสิคะ ผึ้งนะคะ ผึ้งผึ้ง นู่น ยาวไปนู่นเลยนะคะ เดี๋ยว กลับกล้องก็ไม่ได้อีกนะคะ กลับกล้องก็ไม่ได้ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ โรงงานนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานค่ะ นู่นยาวไปนู่นเลยนะคะ ยาวไปนู่น สะออนเนาะ สะออน ดอกไม้เหลืองเหลือง สวยงาม อุ้ยนี่ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่เคย อุ้ย โอกระแบหรือเปล่า อันนี้ดอกสีม่วงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยดอกไม้จะเต็มเลยนะคะ อีกหน่อย ดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เรายาวไปดู บุกป่าเลยนะคะ สวยงาม อุ้ยอุ้ย เดินลำบากนะคะเนี่ย โอ้ยตกน้ำปอมแปม ตกน้ำปอมแปม โอ้ย ยังมีอีกนะคะ มีอีกค่ะ นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะ ยาวไปปื๊ดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ ไป อีกที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ โอ้ ตก น้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นโรงงานนะคะ เขาก็ยังอุตส่าห์จะเกิดนะคะ เลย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  น่าจะหมดแล้วนะคะ แฟนมาพอดีเลยค่ะ <laughs>